เออ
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 ค่ะ
ค่ะแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งเลยลูก
น้องทรีค่ะ ชนกนันท์ โรจนสมิทธ์ค่ะ เป็น Miss Teen International สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็กำลังจะไปประกวดที่ประเทศจีนที่เฉิงตูเป็น Miss Friendship International Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ว้าววันนี้มาเดินแบบ TAEVIKA เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
สนุกมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าของจริงจะสวยขนาดนี้ค่ะ
อืม
เห็นผ่าน Instagram Social Media ก็คอยติดตามมาตลอด แต่วันนี้พอได้มาใส่จริงๆ ใช่ไหมคะ สวยแบบเลอค่ามากเลยค่ะ
ได้เลย
ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเลขาคณิตที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้
อืม อ่า อ่า
มูลค่าประมาณ แปด หลักค่ะ
ว้าวสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ สวยมาก เซตนี้ก็จะเป็นชมพูม่วงนะคะ ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะมีการเดินแฟชั่นโชว์และฝากให้แฟนคลับติดตามการเดินแฟชั่นโชว์อีกครั้งหนึ่งครับ
ง่ายๆค่ะ ก็แค่รอดูพวกเราเดินนะคะ เดี๋ยวก็มีไลฟ์ตลอดค่ะแล้วก็
ได้ ครับ
TAEVIKA ค่ะ TAEVIKA
ได้เลยค่ะ
จิวเวลรี่ไทยๆนะคะ แล้วก็ช่วยสนับสนุนคนไทยกันเองค่ะ
ได้เลยค่ะอ่ะขอบคุณ TAEVIKA ที่จัดแฟชั่นโชว์อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากๆค่ะที่เอ่อได้เป็นแขกรับเชิญ
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่
ได้เลย
ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
ได้เลยอ่ะมีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับการที่จะไปชิงชัยกับต่างประเทศกับการประกวดนางงาม
ก็ต้องมีการฝึกเรื่องของการเดิน การพูด แล้วก็วิธีการแสดงออก แล้วก็ความสามารถพิเศษ อย่างเช่นแบบว่า ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็จะแบบรำไทยประยุกต์อะไรแบบนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะอาฝาก ไอ จี ติดตามผลงานแล้วก็เรียนเชิญให้ติดตามการประกวดอีกครั้งหนึ่งได้เลย
Instagram ติดติดตามได้ที่ tree dot ชนกนันท์นะคะ T H R E E จุด C H A N O K N A N ค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
เออ